บายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าน้องแนนน่ะ น้องแนนเฮ็ดหยังกินน่ะนะเพิ่นกินสมพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
กินสมเฮ้ย
กินผู้เดียว
ป้าเพิ่นเฮ็ดคักอะไร
จ้า
ปัง ป้าตายไปใส่ก่อน โอ้คลิปนะ
ไปซื้อน้ำยาปลาพนม
โอ้ หักม่วงเอามาแต่หน้าใต้พี่น้องเอ้ย
หมองกระซอพี่น้องหมองกระเซนมา
<laughs> เป็นกระเซ็นเรื่องม่วงปุ๊บ มึงกระเซ็นบอก อืมงามผสมดิ ปลาปลาลงเพิ่นกิน อยากกินแนวเย็นๆดิเนาะบรรยากาศไปสิเนาะ มันร้อน แหมพี่น้องเอ้ยสนีปลากับแม่น้องแกบุ้มไป แดดๆวันนี้โอ้ยหมดอัน หมดแดงสมกัดพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปย่านเจ็บนะพี่น้องเอ้ย บ่าวตายเพิ่นมาแต่ซื้อยาปลาเนาะบ่บ่าวตาย มาแต่สิเลย
ไปดีพี่น้อง
เพิ่นมาแต่ซื้อ โอ้เพิ่นซักผ้า
มาสักขาพี่น้อง
อืม แม่น้องอาเนยกับแป้ตัดไม้กับเด็ก
โอ้
ๆทำไมติดติดจักจั่นเพิ่นนะ
มาแต่ไส
แม่น ไปซื้ออีไสในบ้านเท่านี้ เออคิดว่ามันบ่มีขายใด อันเท่าไรล่ะนะ
อันละพันหา
เออ น้ำเต็มเลย
ไปที่ดูดกรอกน้ำ
อ่า หักม่วงกระโดกโดกพี่น้องเอ้ยปีนี้นะ สงสัยพ้นสิเป็นนั่น เป็นมะละเนาะพ้นสิบอนดีปานใด พอกม่วงก็เป็นหลาย ดกบ่ว่าตายอยู่หน้าตายนะ
หลายมีตัวหน่อยเนี่ย
อืม ปีกายบ่ได้หลายได้ปีกายในบ้านอัน ข้างๆนะเพิ่นนั่นกินแต่มันยังน้อยเด้ ปีนี้บัดม่วงๆอยู่ไสก็บ่อึด
หมวกหลายเนาะ
แม่นแถวบ้านเด้มีอยู่บ่ โอ้
มีหลาย
อืม พอตายกินสมพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้องเด้อ
พวกเสียงเล็กน้อยขึ้นกกไม้สนั่นเนี่ย ไป่ะพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งพ่ออาเนย ไป
เอาน้ำใส่ท่อมันจะความใส่หัวเลยจ้ะ สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ดูดบ่อก่อน
โอ้ได้บรรลุแล้วฮะว่าผู้
เอาต่ำลงสิ
ต่ำลงร้อย
เออต่ำคนนี้ ว่ามันออกคุณ
แม่น
ออกน้ำ
เออออกไปทางนั้นแล้วเออ เอาน้ำกอกใส่ เสียออกบ่ ถือว่ามันเต็มแล้วสในหัวจักนะ
เอามาหัวเหลืองมา
เอาหัวมาอัดเลย
ปิดหัววาน เออเอาตัวเหลืองมาแบบนี้
อ่า
ย่าไม้ไผ่มันแตกอย่างเงี้ยเขา
แมนแมน
มันแตกที
เอาหัวเรือมาปิดร้อยบาทนี่
เอายางมาหมัดห้อง
ยางน่ะเออเอามา อืมบักบุกแล้วน่ะมันเต็มไปก่อนเลย แต่มันก็เต็มอีกนะ
แล้วไปขี้ปิดน้ำนะ ไปปิดกรอบผม
หนึ่งหนึ่งจักหน่อยก็ได้อ่ะ เสียงไอคิวผู้ให้ เกือบ อืมปิดไว้บัด
หลวมหมด
ยางมันอ่ะเนาะ
มันมันยางมันตายเลย
<coughs> เออ
คอมันตายนะ
เบิ่งวิธีเพิ่นสิดูดน้ำพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่มาลุ้นลุ้นนำกันปะลุง
อ่ะ เออ
ลุ้นนำกันเลยค่ะปะลุงมาลุ้นนำกันเลย ว่าจะได้หรือเปล่า
อ้าวดูหน้าเนี้ยป่ะเนี่ย
สวมเต็ม ฝนตกมาใส่วังบ่เฮิงนี่ ท่อมันเคินบ่ไปบังดู
ไปเปิด อืม นั่นเลย
เด้ได้แล้ว ได้แล้วป่านนี้ แป๊บเดียวได้กันแล้วแล้ว โอ้ยเนาะอย่าโคตรก้อนละไม้ได้กี่เอ้ย
ว่าไปกิน
คักกะลี โคตรก้อนละไม้เด้
สวัสดีป่าลุง
อืม ตกสวมได้เลย ก็ไก่พ่อใหญ่จ้อยสิบ่เปียกบ่วะ ฉันข้าวไก่เพิ่นเปียกได้เนาะ
น้ำพายหน่อย
ฮะ เลิกเติบได้เนาะเงินเงินมือพอแล้ว ท่วมหัวพอแล้ว
ถ้าไม่สี่มึงแล้ว
เพียงแน่ลอย
บ่ท่วม
ท่วมหัวอยู่
ถ้าไม่สี่มึงแล้ว
ปลาเถอะ
ทำไรหน้าหมอไปลุงเลย
แม่นกำลังไล่น้ำถิ่มพอเพิ่นสิ สิเอาอิหยัง
อาบแม่น้ำมันใส
ฮะ
ไปอาบ
<laughs> ให้อาบน้ำเพราะว่า ก็ไม่ไหวแล้วเนาะเกกี้
มันบรรจุตั้งแต่พันลิตรเลย
ฮะ
แล้วสองพันกว่าลิตร ใหญ่กว่าถังนั่นนั่น ไม่อ่างเลย
แทงน้ำมันนะ
ใหญ่กว่าถังในแท่งเลย
เออ
ไอ้มันสองพันลิตรนี่มันกว่าเลย ความกว้างมัน
แมน
ตกสี่พันลิตรผมจะ
สองพันลิตรบ่ได้น่ะ โอ
หน่วยในสองพันลิตรเลย
้ ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ น้ำอยู่ซ่วม
งานตัวมันตกน้ำมัน ว่าจะปิดฝาเนี่ยเลยดูดออกน้ำไหล
แต่บ่ได้จักแก่นนะ บ่ได้มันแห่บ่
เฮ้ บ่เฮมันได้บ่
เอ อ
บ่เฮถอดดอนนี่ ตอนนี้นะ
อุ้ยน้ำอ่างทีบเลยบาดนี้ พี่น้ำไหลออกมาทางข้างพี่เลย
ไปเขาเล่า
เออ
มันบ่ได้หน่อยเนาะ
แม่น้ำมันมันเลิกๆไง
เมื่อคืนหน่อยมันบ่ได้หน่อย
มึงดูน้ำฮักกะลงเจ็กขอกะลงสามขอ ฮักกะลงสามก้อนอิฐ
บอก
สาม มันเขาจะหอดสามเขา
ฮักกะลงสามก้อนบล็อกเองนะนี่ ยังเลิกไปจักแถบมึงดู ปลาเออ เออ เมื่อน่ะได้ไก่ตกลงมาในนี่เมื่อน่ะ
เขาเพียงเดียวเหรอ
แกบุ๋ม
มาไหมบุ้ง
ลงมาอาบ ไอ้อย่างมันร้อยก็อย่างมันพอถามมันออกมาแต่ฮะ
น้อยน้อย
ป้าอะไรก็มาเบิ่งมึงแน่พอ
อย่ามันขาด
ไล่ทีบเลยบาดนี้เขาเขียนมาสิบอกจังพุ่นมันแล้วบันออกทางไปทางพุ่น
พวกจะอ่อน
ฮะ อีหยังกี้กันน่ะเออ
ดิ้นค่ะบอลนี่นะ
มันบ่แม่น <laughs>
โห
สิตกไปเด้อไปเด้อไปไว้ เอ้ยเร็ว พี่น้องขู่วานยังบ่ได้หย่านะเนาะ เพิ่นยังกินสมอยู่พี่น้องเอ้ย โสมเค็ดแขว เค็ดแขวแห้งเฮาสิมาเบิ่งจักจั่นเพิ่นซึ่งเพิ่นไปติดทางเพศนี่ปะลุง ยามนี่ไผก็ติดแต่จักจั่น เพราะว่ายามนี่กินจักจั่นเด้ แม่น นี่จักจั่นมันกะ พี่น้อง จักจั่นเอ้ย
ใครนี่
อันเจ้าหนาดเลยนี่นะน้องหนาดพี่น้องติกี้เลยนี่นะน้องหนาดติกี้ <laughs> อะเอาไปไว้เอามาติใส่ลอย เมื่อนี่วันศีลวันพระเมื่อนี่วันศีลน้อยวันศีลแปดเมื่อนี่นะ
ข้าวที่ยังไงจะเบิก
เมื่อนี่วันศีลแปด
เบิกมาเด้อเขา ในแม่กูกูนี่
อยากกินบ่เอาเนยอยากกินสมบ่
ให้เอาหน่อย
หืม มาเลย อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็จะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องคำเข้ามาในเด้อฝากเบิ่งฝากส้มคลิปต่อต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง อันนี้ก็กอดเช้าเพิ่นมากินสมจะว่าบ่อยากให้เพิ่นกินนะ เพราะอากาศมันร้อนเพิ่นกินไปแล้วรอบหนึ่งนะ เอาเนยกินไปรอบหนึ่งแล้วไปร้อยป้าป้าเนยไปเด้อ เห็นไหม
มาแล้ว
แต่เฮิงไงได้ร้อยหูบนี่นะ มาตายเพิ่นเบิ่งหูบที่รักเพิ่นพี่น้อง แต่เฮิงแล้วหูบนะหลายปีแล้ว อ่า